กราบขอโทษฉันสิ
ฉันเต็มใจ อยากที่จะกราบขอโทษคุณจริงๆค่ะ
คุณพันเพชร คุณพันเพชร เธอรู้ไหม ตั้งแต่ฉันยังเด็กๆ กว่าฉันจะตะเกียกตะกายขึ้นมาจากโคลนตมฉันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฉันไปทำงานในโรงงานใหญ่ ฉันก็เจอคุณนายเจ้าของโรงงาน เอาพรรคพวก มาตบตี ไอ้พวกคนรวย ไอ้พวกคนรวยดูถูกฉัน มันก็กดขี่ข่มเหงฉันไม่เลิก กว่าฉันจะมาถึงวันนี้ กว่าฉันจะมาเป็นคุณพันพิษคนนี้ แกรู้ไหม แกรู้ไหม แกรู้ไหมว่าฉันผ่านอะไรมาบ้าง ฉันต้องอดทนมากมายขนาดไหน แกรู้ไหม คุณพันพิษ ฉันใช้ความสามารถของตัวฉันเอง ดูแลโรงงาน เก็บหอมรอมริบ ฉันต้องการให้ลูกของฉันมีชีวิตที่ดี และเราก็มีชีวิตที่ดีด้วยกัน
คุณมันไม่อย่าทำอะไรฉันเลย คุณอย่าทำอะไรฉันเลยนะคะคุณ
จนลูกของฉันมาเจอแก ฉันเห็นตัวฉันในตัวแก ฉันรู้ดีว่าแกต้องการอะไร ฉันรู้ดีว่าแกต้องการที่จะมาหลอกลูกฉัน สิ่งหนึ่งที่เราไม่เหมือนกันเลยคืออะไรรู้ไหม ฉันทำทุกอย่างจนถึงวันนี้ด้วยความสามารถของฉัน แต่มันไม่ใช่เธอ เธอมันเป็นคนเลว เธอหลอกลวง ไอ้คนเลว
คุณวันพี
เธอมันไม่อยู่แล้ว
คุณวันพีฉันไม่ได้อยากทำอย่างนี้เลย
เธอมันเป็นคนเลว
ฉันไม่ได้อยากหลอกใครเลยอะฉันไม่ได้อยากทำเลย คุณวันพี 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 คุณวันพีคะ คุณอย่าทำอย่างนี้เลยนะ ถ้าคุณทำ มันจะจบยังไง มันก็จะจบที่คุณจะต้องเป็นฆาตกร ฉันเชื่อว่าคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นะคะ อย่าทำแบบนี้เลย อื่นให้ฉันนะคะ
เธอรู้ไหม เธอพลาดสิ่งสุดท้ายในชีวิตฉันไป วันนี้ ฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ในเมื่อฉันกับลูกไม่มีความสุข เธอก็ต้องไม่มีความสุขเหมือนกัน พรุ่งนี้ ทุกคนจะได้อ่านข่าวหน้าหนึ่ง เธอจะเป็นฆาตกร และนี่จะเป็นคำโกหกสุดท้ายที่จะฝากไว้ให้เธอ เธอจะจำมันไปจนวันตาย เธอทำให้ลูกฉันตาย เธอทำให้ลูกฉันตายอะ
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป แต่บางที